สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุขทุกศุกร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการที่นำความสุขมามอบให้กับทุกท่านในทุกวันศุกร์ ครั้งนี้ดิฉันได้กราบนิมนต์พระธัมมนันทามหาเถรี พระภิกษุณีเถรวาทรูปแรกของประเทศไทย เป็นแขกรับเชิญในรายการ กราบนมัสการหลวงแม่ค่ะ
ขอเจริญพรค่ะ
หลวงแม่คะในช่วงปีพ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา เกือบ1 ปีมาแล้วเนี่ย หลวงแม่มีความรู้สึก กับตัวเองอย่างไรในเกือบ1 ปีที่ผ่านมาลูกวันนี้ เป็นโอกาสพิเศษอยากจะขอโอกาสหลวงแม่ได้ สรุปสะท้อนออกมาเป็นคำสักคำสองคำในกระดานแผ่นนี้เพื่อที่จะนำพวกเราที่เป็นผู้ชมผู้ฟังได้มีโอกาสสะท้อนคิดได้พิจารณาชีวิตในปีที่ผ่านมาตามหลวงแม่ด้วยค่ะ กราบนิมนต์ค่ะ หลวงแม่คะทำไม ใน ปีนี้ที่หลวงแม่สรุปมาเป็นคำว่าทุกข์ยาก มีเหตุผล ยังไงบ้าง
เมื่อตอนที่สอนอยู่ที่ธรรมศาสตร์นะคะ สอนวิชา ศาสนาเปรียบเทียบ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่สอนศาสนาอิสลาม พูดถึงสมัยที่นบีมุฮัมมัดเผชิญกับปีที่ท่านเรียกว่าเป็นปีแห่งความทุกข์ยาก คือปีที่ภรรยาของท่านเสียชีวิต ภรรยาของท่านเนี่ยเป็นทั้งผู้ให้คำปรึกษา เป็นทั้งภรรยา เป็นทั้งแหล่งที่มาของเงินทุน เมื่อภรรยาของท่านเสียชีวิตเนี่ย เขาอธิบายว่าเป็นปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ ท่าน ทุกข์ยาก ทุกข์ยาก ชีวิตของหลวงแม่ ตั้งแต่เป็นฆราวาสมา ออกบวชแล้ว <clears throat> เราก็มีความเข้าใจว่าชีวิตนักบวชเนี่ยนะคะ จะเป็นชีวิตที่ปลอดภัยอยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสตร์ แต่เนื่องจากเรายัง ไม่ได้บรรลุ เรายังไม่ได้บรรลุธรรม เมื่อมาถึงจุดหนึ่งของชีวิตนะคะ ภัยจากโรคาพยาธิ หนักหนามาก ปีนี้เป็นปีที่ภัยจากโรคาพยาธิหนักหนามาก ทำให้ได้ตระหนักว่าที่เขาพูดกันว่า อโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งนะซึ่งมันเหมือนกับเป็นคำพูดเพราะๆนะคะเราก็ได้มาสัมผัสจริงๆในชีวิตของเราว่าปีนี้เนี่ยเราอยู่ในแต่ละวันคือถ้าไม่ได้มีธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นตัวชี้นำเป็นตัวเป็นฐานให้เราเนี่ยเราก็คงจะทุกข์มากกว่านี้ ทุกข์นี้เป็นทุกข์ทาง กาย เนื่องมาสู่ทุกข์ทางใจ ทุกข์ทางใจเพราะเราไปรับเอาทุกข์ทางกายโดยที่เราลืมไปว่าพระพุทธเจ้าบอกแล้วไง ว่าร่างกายของเรานั่นนะที่ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่เนี่ย มันประกอบกันขึ้นอะไรก็ตามที่ประกอบกันขึ้นย่อม ไม่เที่ยง เราคุ้นเคยกับ ร่างกายที่แข็งแรงเดินเหินได้แคล่วคล่องสามารถจะทำงาน สร้างสรรค์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานเย็บปักถักร้อยเป็นงานเขียนเป็นงานอะไรเราก็ทึกทักเอาว่านั่นคือตัวเรา แต่เรา ไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งว่าที่ เราคิดว่าเป็นตัวเรานั้นน่ะทั้งหมดทั้งมวลมันก็ประกอบขึ้นทั้งสิ้นแหละ ถ้า ไม่ได้ปฏิบัติธรรมะก็จะทุกข์เยอะทุกข์นอกจากทุกข์จากกายสังขารที่มันเสื่อมลงตามวัยแล้วก็ยังทุกข์ทางใจด้วยเรื่องลูกเต้าที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะไปพร้อมๆกันเลยเนี่ย ก็มีความเป็นห่วงเป็นกังวลในฐานะแม่วัดวาอารามมันจะอยู่ยังไงมันจะไปยังไงนะคะลูกศิษย์ลูกหาที่เราสอนเอาไว้เนี่ยเราก็นึกว่าเขาจะน่าจะรู้ในบางเรื่องเขาก็ยังไม่รู้ในหลายๆเรื่องที่เราพูดนะคะมันก็จะมีความกังวลอันเนื่องจากความแก่ ความกังวลอันเนื่องจากสังขารที่ทรุดโทรมความกังวลอันเนื่องจากโรคภัยไข้เจ็บของคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเราแต่มีความหมายกับเรามันก็เลยเป็นปีที่เรียกว่าเป็นปีแห่งความทุกข์ยากและเป็นปีแห่งการปฏิบัติธรรม อย่างแท้จริงเพราะถ้าหากว่าไม่ได้ปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงมันคงจะไม่รอดมันคงจะไม่รอดมาถึงจุดนี้ได้ค่ะก็เลยเรียกว่าเป็นปีแห่งความทุกข์ยากแต่ขณะเดียวกันก็เป็นปีแห่งการที่เราเห็นความสำคัญว่าเราทำเล่นไม่ได้นะเราต้องตั้งใจปฏิบัติธรรมจริงๆค่ะ
แม่คะแล้ว ถ้าหลวงแม่จะ ตั้งความปรารถนาหรือว่าตั้งความหวังไว้สำหรับ ปีหน้า 2567 ถ้าจะขอสักคำหนึ่งที่หลวงแม่คิดว่าอยากจะ ตั้งไว้เป็นธง ควรจะเป็นคำไหนคะเพื่อที่ลูกๆจะทำตามอีกค่ะ หลวงแม่โชว์ให้ผู้ชม ได้ ชื่นใจกันนะคะ ทำไมจึงเป็นคำนี้คะหลวงแม่
โดยหลักเหตุผลนะคะโดยหลักเหตุผลอันนี้มาจากปรัชญาเต๋า คือถ้าปีนี้มันเป็นปีที่ทุกข์ยากที่สุด ปีหน้ามันต้องดีขึ้น ถ้าปีหน้ามันไม่ดีขึ้นแสดงว่าปีนี้มันยังไม่ที่สุดจริงๆมันยังไม่ที่สุดจริงๆนะคะทุกอย่างมันเป็นวัฏฏะ
แย่ที่สุด
มันเป็นการเปลี่ยนผ่านเหมือนกับกราฟอะค่ะกราฟชีวิตของเราเนี่ยแย่มากๆเลยมันตกดิ่งตกถึงที่สุดแล้วนะคะมันมีแต่จะต้องเงยหัวขึ้นมันไม่สามารถจะกราฟตกขอบลงไปได้เช่นเดียวกันชีวิตของคนเราก็เหมือนกันถ้าเราคิดว่าปีนี้ถึงที่สุดละทุกข์ยากถึงที่สุดละปีหน้ามันจะดีขึ้นเหมือนกับความมืดมันมืดสนิทเลย พรุ่งนี้มันจะถ้าวันนี้เป็นวันที่มืดที่สุด พรุ่งนี้มันจะต้องมืดน้อยกว่านี้โดยหลักเหตุผล โดยหลักเหตุผลนะคะถ้าวันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุดพรุ่งนี้มันจะดีขึ้น ถ้าเรา มีความเข้าใจแบบนี้มีความเข้าใจแบบนี้นะคะความหวัง มันก็จะเรืองรองนำไปสู่ฟ้าที่เปิด แสงสว่าง ที่มาในฟากฟ้าก็คือแสงที่ดีที่สุดคือแสงพระธรรมที่จะสาดส่องเข้ามาในใจของพวกเราเปิดม่านหน่อย เปิดม่านหน่อยให้แสงพระธรรมเข้ามา เกื้อหนุนจุนเจือจิตใจของพวกเรานะคะรับรองว่า สีทองผ่องอำไพเป็นความจริง ยังเป็นความจริงอยู่ค่ะ